ที่จะอยู่ข้างหลัง
Test ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งสองสามครับพี่จ๊อบช่วยเทสหน่อยครับ พี่พี่นัทช่วย
พร้อมไหมคะ
test หน่อย แสงได้ไหมทุกคน
ค่ะ
ได้ครับอ่ะไปเลยครับ
ครับผม
พูดถึงที่มาที่ไปของงานในวันนี้หน่อยค่ะ
อ่ามันเป็นความตั้งใจของผมแหละแบบว่าอยากเจอกับ clannie อย่างเป็นทางการแบบจริงจัง
อ่า
เพราะว่าเวลาบางทีเราไปทำงานแล้วแบบมีรวมอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ได้แบบมีกิจกรรมหรือมีโชว์อะไรที่แบบใช้เวลาด้วยกันอย่างเต็มที่วันนี้ก็เลยแบบจุดประสงค์หลักก็คืออันนั้นเลย
อ่ะชื่อ CLAN คือที่มาที่ไปยังไงครับพี่จ๊อบ
CLAN อะมันคือจริงๆมันเริ่มจากผมมาชอบเล่นเกมแล้วผมจะมีเพื่อนใน การเล่นเกมเยอะ แล้วเวลาเราเล่นเกมบางทีเราไม่เคยเจอเพื่อนหรอกมันเป็นเพื่อนของเพื่อนเราได้ยินแต่เสียงเล่นกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่เราก็สนิทกันได้พอเวลามาเจอตัวจริงมันก็จะแบบรู้สึกสนิทกันเลยโดยที่แบบเราไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยซ้ำผมก็เลยอยากให้ทุกคนใน CLAN อะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าแบบอาจจะมาเจอกันเพราะผมแต่ว่าก็เป็นเพื่อนด้วยกันได้เหมือนกันเวลาเขามาเจอผมอย่างเงี้ย กลับบ้านด้วยกันหรือเอาของมานี่ไม่ได้ไม่ได้มี giveaway เยอะมากเลยเขาเอาของมาแจกกันอะไรเงี้ยผมอยากให้มันเป็นบรรยากาศแบบนั้น
Clan อธิบายหน่อยว่า clan มันคือเหมือนตระกูลอะไรอย่างเงี้ยในเกม
อ่าจริงๆมันผมว่าคนอ่ะจะคุ้นกับคำว่ากิลมากกว่าถ้าใครเคยเล่นเกมจะรู้สึกรู้จักคำว่ากิลเนาะแต่ว่าผมอะชอบคำว่า clan มันก็ความหมายคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ว Clannie ล่ะ Clannie
แทนนี่แทนนี่
Clannie ก็คือเป็นชื่อเรียกคนใน clan ก็จะเป็นเหมือนแบบสมาชิก clan ก็เรียกว่า clannie ก็คือเหมือน อ่าเป็นหนึ่งใน clan อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
เราก็จะเรียกพี่ๆแฟนคลับว่า Clannie
ใช่ใช่ผมว่าน่ารักดีนะแบบว่า clannie อะไร
อันนี้คิดเองทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ คือรู้สึกว่าไม่อยากไปแบบคิดเยอะ คืออะไรที่แบบเรารู้สึกเข้าใจกับมัน รู้สึกแบบ มันมีความหมายกับเราอะไรเงี้ยก็เลยใช้เลยอะไรเงี้ย
มีสีประจำด้อมไหมคะ
คือจริงๆนะผมเป็นคนชอบสีดำแต่มันดูไม่ค่อยมงคลไง <laughs> ก็เลยเลือกสีน้ำเงินเป็นสีที่แบบชอบรองลงมาครับ
คือคือเหมือนมีมูเตมูเตเข้าไปนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ด้วยไหมอ่า
ใช่ ครับครับคือผมเชียร์ทีมเชลซีไง
อ๋อ
ก็เลยชอบสีน้ำเงินนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นสีที่แบบไม่ได้แบบฟ้าจ๋าก็เป็นน้ำเงินที่เข้มหน่อยอะไรเงี้ยครับ
กิจกรรมในวันนี้ค่ะเตรียมอะไรมาให้กับ Clannie บ้าง
จัดเต็มจัดเต็มคือก็มีแบบเกมที่แบบว่าอยากอยากเล่นกับแบบ clannie แล้วก็มีเพลงที่เตรียมมาโชว์ครับผมก็มี guest มาด้วยสองคน
อ่าอ่าเกมมันจะเป็นเกมแบบไหนคะใกล้ชิดขนาดไหน
สนุกแน่ผมบอกเลยคือตอนแรกที่แบบผมรู้ว่าแบบมีเกมอะไรเล่นเงี้ย เรายังตื่นเต้นแทนตื่นเต้นเองแล้วก็ตื่นเต้นแทนคนที่จะเล่นด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าวันนี้น่าจะสนุก มากๆเลยแหละ ครับอยากให้แต่ก็อยากให้บรรยากาศเป็นแบบ ชิลๆเหมือนเรามาเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บัตรเนี่ยก็หมดตั้งแต่สี่นาทีแรก พูดถึงความดีใจอันนี้หน่อย
เร็วมาก
ตื่นตอนตกใจคือเอาจริงๆเลยนะตอนแรกผมแอบไปอ่านในแท็กคนก็จะแบบอุ้ยจะมีบุญกดบัตรทันไหมผมก็แบบ โอ้ยคิดมากกันไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันก็เหลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นวันนั้นผมถ่ายละครอยู่ แล้วสองทุ่มพอดีผมก็ดูแล้วปุ๊บอุ้ยหมดแล้วเขาก็เรียกเข้าฉากพอดีผมก็ไปเข้าฉากโดยความรู้สึกที่แบบ งงๆเราก็ยังอยู่กับแบบเฮ้ยบทบัตรหมดแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่แบบ ให้ความสนใจให้ความ สนับสนุนแล้วก็อยากจะมาวันนี้ก็อยากให้ทุกคนสนุก สมกับที่แบบทุกคนแบบ ลุ้นกดบัตรอะไรเงี้ยครับผม
กี่ที่นั่งคะวันนี้
อ่ารวมๆแล้วสี่ประมาณสี่ร้อยครับผมประมาณสี่ร้อย
มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบเป็นไฮไลท์วันนี้ต้องแบบห้ามพลาดเลยต้องแบบจับตาดูให้ดีเลยนะ
ผมว่าทุกอย่างคือไฮไลท์เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นที่เราเลือกมาแล้วเนอะเราคัดมาแล้วว่าอยากให้มันเกิดขึ้นในวันนี้ทั้งกิจกรรมทั้งเกมทั้งเพลง อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างให้ทุกคนแบบสนุกกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เลยครับผม
มีอะไรอยากจะพูดถึงแฟนๆแฟนนี่ที่มาแล้วก็ไม่ได้มา
อยากจะ แฟนนี่แฟนนี่
ก็ผมพูดไปแล้วว่าใครที่ไม่ได้มาไม่ต้องเสียใจ ให้คิดซะว่าผมมาบุญไม่ถึงที่ <laughs> ไม่ได้เจอคนที่ไม่มาอะไรอย่างนี้ผมจะไปทำบุญเพิ่มแล้วก็ใครที่ได้มาวันนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบ เก็บบรรยากาศเป็นความทรงจำอยากให้ทุกคนสนุกแบบว่า ชิลๆ enjoy enjoy กันไปด้วยกันครับผม
พอตั้งชื่อด้อม CLAN มาแล้วกิจกรรมต่อต่อไปเราจะใช้แบบอะไรผูกพันแบบให้ความสัมพันธ์อะไรกับแฟนคลับเออ
ผมมีคิดด้วยเหมือนกันนะว่าไหนๆเราแบบ
มีด้อมแล้ว
บ้าเกมแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะจัดกิจกรรมเล่นเกมกับแคลนนี่บ้างอะไร สุดไปเลย
เออ
<laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีให้กำลังใจมาตลอดบ้างคะ
คือผมขอบคุณแคลนนี่บ่อยมากผมขอบคุณจริงๆคือผมพูดเสมอว่าเมื่อก่อนเวลาเราทำงานอ่ะเราจะรู้สึกแบบเราตัวคนเดียวเวลาเราเหนื่อยเราท้อเนาะ แต่ทุกวันนี้พอเรารู้ว่าแบบมีคนรอผลงานเรามีคนแบบมาให้กำลังใจเราทุกวันในแท็กทวิตอย่างเงี้ยผมขอบคุณมากผมรู้สึกว่าแบบ มีพลังในการทำงานเยอะขึ้นมากจริงๆต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
ผอมลงปะเนี่ย
เออเหมือนผอมลงเนี่ย
เนี่ยมีแต่คนทักแต่เอาจริงๆผมกินเยอะมากไม่เชื่อถามเพื่อนๆผมได้เลยคือผมกินเยอะจนแบบทุกคนตกใจแต่ว่ายังผอมอยู่ ผมว่าน่าจะเพราะกาแฟ
งานเยอะหรือว่า กาแฟ
ใช่ผมเพิ่งมาเริ่มกินกาแฟได้ประมาณปีกว่าๆสองปีครับ
พี่กินมาตั้งหลายปียังไม่เห็นผอม
พี่โบ
เราใส่น้ำตาลเยอะเปล่าพี่ฝน
สวยแล้ว สวยแล้ว
อ่ะพูดถึงฝากผลงานเลยค่ะอยากให้แคลนนี่สนับสนุนผลงาน
เออ
อ่า
เราต่อจากนี้บ้าง
รับรองว่ามีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผม เปิดกล้องแล้วสองเรื่องกำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องแล้วก็มีอีกเรื่องนึงกำลังจะ on air ประมาณเดือนกรกฎาคมครับผมเลือดเจ้าพระยา
เลือดเจ้าพระยา on air กุมภาเดือนเดือนไหนนะเอ้ยกรกฎา
กรกฎา เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดและที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำ
ครับผม บู
เรื่องอะไรครับ
ครับผมอ่ายังบอกไม่ได้
อ๋อ
ยังบอกไม่ได้สองเรื่องแต่ว่ารับรองว่า สนุกแน่นอนครับเพราะว่านี่ผมเริ่มถ่ายไปประมาณสามอาทิตย์ละ สนุกสนุกมากจริง
เรียกว่าฮอตงานรุมปังเลยไหมจ๊อบในช่วงนี้จากแบบกระแสของซีรีส์อะไรด้วย
ก็จริงๆจริงๆสองเรื่องนี้เขาติดต่อมาก่อนคุณหมีจะปิดด้วยซ้ำครับก็คือแบบเหมือนได้เวลาพอดีปุ๊บปิดกล้องปุ๊บก็ต่อเลย แต่สนุกสนุกสนุกจริงๆครับ
แตกต่างกันเลยทั้งทั้งสองเรื่องใช่ไหม
แตกต่าง แตกต่างก็คนอาจจะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นพีเรียดแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่สนุกมากแน่ๆมีแก๊งเพื่อน อะไร
ใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจ๊อบครับอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
insert ถ่ายรูปหน่อยจ้า
เกิดค่ะ
นะทุกคน insert ถ่ายรูปไปก่อนเพราะว่าอยากจะ
ไล่ไปเลย ชิวชิวอย่างเงี้ยเหรอครับไม่ใช่หยอก
ไม่ไม่ใช่ เก่งขึ้นเยอะนะเก่งขึ้นเยอะนะ เอาเอาอุ้ย
<laughs> วิดีโอใครตก
วิดีโอ ขยับได้เริ่มเริ่มได้ ถึงด้อม CLAN แคนดี้จ้าแคนดี้แคนดี้ต้องกลางไล่ไปจ้า
กล้องกลาง
อะไรนะ ภาพนิ่งได้ไหมจ้า เอาตรงนี้หน่อย
ได้ไหมคะ